เพื่อไทยยอมเสีย กระทรวงมหาดไทย ให้ภูมิใจไทยไปเพื่อตัวเองจะเอาคมนาคมมาเพื่อที่จะสนองความต้องการของเจ้าสัวรถไฟฟ้า ซึ่งก็มีคนเสนอและผมขอเสนอต่อผมว่าเรื่องนี้ เป็นความยุติธรรมมากที่สุด สำหรับผู้ประกอบการทุกราย ยุติธรรมยังไงครับ ท่านอดีตสมาชิกวุฒิสภาอดีตสสสมบูรณ์ทองบุราณเนี่ยท่านเล่าให้ผมฟังและเป็นข้อเสนอที่ดีผมขอเสนอต่อแล้วก็เอ่ยชื่อสสสมบูรณ์ทองบุราณเนี่ย สุดท้ายมาเป็นสมาชิกวุฒิสภาที่มาจากการเลือกตั้งนะ ท่านเสนอไว้ ท่านบอกว่า มันมีหลายสายมันมีหลายสีเช่นสายสีเขียวสายสีน้ำเงินใต้ดินใน MRT เนี่ยสายสีเขียว BTS สายสีส้ม สายสีแดง สีแดงออกไปรังสิตเนี่ย สายสีชมพูนี่จากปากเกร็ดมาที่บินบุรีสายสีเหลืองจากรัชดาไปนู่นนะครับสมุทรปราการแล้วก็มีแอร์พอร์ตลิงก์ เอาทุกสายมารวมกันเอาทุกสายมารวมกัน แล้วมาดู ว่า แต่ละสายนี่มีเส้นทางการวิ่งกี่กิโลเมตร สายสีเขียววิ่งกี่กิโล สายสีน้ำเงินวิ่ง สายสีแดงวิ่งกี่กิโลสายสีเหลืองกี่กิโลสีชมพูกี่กิโลแอร์พอร์ตเรลลิงกี่กิโล สายสีม่วงกี่กิโล แล้ว เอามาหารเป็นเปอร์เซ็นต์ ถือว่ากิโลรวมทั้งหมดถือเป็น100% ใครวิ่งมากก็ได้เปอร์เซ็นต์เยอะแล้วเอาตัวเปอร์เซ็นต์นั้นไปหาร ในค่าโดยสาร20 บาท ดังนั้นไม่ต้องมาวิตกกังวลว่าจะไม่มีการลงทุนเพราะลงทุนแล้วไม่คุ้มเนื่องจากว่าไม่มีผู้โดยสารในบางสาย ทุกคนได้เท่ากันหมดครับคิดตาม กิโลเมตร ที่คุณวิ่ง ไม่ใช่สายจากหมอชิดไปสยามพารากอนคนแน่นตลอด เจ้าของสายนี้ได้ประโยชน์สูงสุดไม่เอาครับต่อไปเฉลี่ยเท่ากันเอาความยาวของ ช่วงที่สายนั้นวิ่งเนี่ยเอามาเป็นเปอร์เซ็นต์หาร20 บาท บางสายเนี่ย มีระยะทางเพียงแค่30 กิโลเมตรแต่คนใช้มากที่สุด เพราะเข้ามาอยู่ในช่วงในเมืองเนี่ย ก็จะได้แบ่งแค่ 30% นั่นคือ20 บาทก็จะได้ไป6 บาท บางสายนี่วิ่งยาว30 กว่ากิโลแต่คนไม่ค่อยขึ้น เช่นสายสีแดงนี่ออกไปถึงรังสิตเนี่ย ก็เอามาหารด้วยครับ ก็ได้6 บาทเหมือนกัน หรือสายสีน้ำเงินเนี่ยวิ่งอยู่ประมาณ40 กิโลเมตรเนี่ย ทั้งใต้ดินทั้งบนดินเนี่ย ก็เอามาหารใน20 บาทด้วยก็ได้ไป8 บาท สายสีเหลือง จากรัชดาไปนู่นนะครับสมุทรปราการนี่ผ่านลาดพร้าวนี่ หรือสายสีชมพูนี่จากปากเกร็ดไปนู่นครับมินบุรี กี่กิโลเมตรก็มาหารสิครับใน20 บาทนั่นนะ แล้วถ้ามีสายใหม่ๆก็เข้ามาหารใน20 บาท เฉลี่ยกันครับ นี่คือความเป็นธรรมทั้งคนลงทุนใหม่ ทั้งประชาชนที่ใช้บริการ ทั้งรัฐบาลที่คอยควบคุมดูแลทุกคนจะอยู่บนความเป็นธรรมในเรื่อง ของการได้รับบริการจากรัฐ ที่ให้สัมปทานรถไฟฟ้า ท่านทั้งหลายครับ ต้องทำครับ ไม่งั้นเนี่ย ค่าครองชีพของพี่น้องประชาชนนี่มันจะสูงขึ้นเรื่อยๆใครจะไปทำไหวล่ะครับ งานนี่ประจำนี่เงินเดือนปริญญาตรี 17,000 18,000 ค่ารถไฟฟ้า วันละ120จากบางหว้าเข้ามาน่ะ ไปจะมา วันละ120 บาทพอลงสถานีก็ต้องนั่งมอเตอร์ไซค์ไปอีก40 บาท วันหนึ่งเนี่ยต้องใช้เงินในค่าโดยสารเพื่อมาทำงานในเมืองเนี่ย160 บาท180 บาท ไหนจะต้องกินข้าว เอาข้าวเช้าไม่กินกินข้าวเที่ยงอีกข้าวเที่ยงก็ ก๋วยเตี๋ยว60 บาทกินไม่อิ่มนะ ข้าวราดแกง2 อย่าง50 บาทกินไม่อิ่มนะครับ กลับมาบ้าน จะให้กินแต่มาม่าเหรอ จะให้กินปลากระป๋องเหรอ มันต้องทำให้คุณภาพชีวิตของพี่น้องประชาชนมันดีขึ้นถ้าลดค่าใช้จ่ายเรื่องค่าเดินทางมาทำงานนี่ในพื้นที่กรุงเทพปริมณฑลเนี่ย จากเคยเสียนะครับ120 บาทสำหรับรถไฟฟ้าไปกลับเนี่ย เหลือ20 บาทเนี่ย นั่นก็ประหยัดได้100แล้ว100 บาท30 วัน หรือ22 วันมันก็ 2,200 นะ นี่คือการคิด เพื่อพี่น้องประชาชน ที่เป็นตัวจักรในการเคลื่อนเศรษฐกิจที่อยู่ในระดับ ปฏิบัตินะ ไม่ได้คิด เฉพาะยอด ไอ้พวกมีรถประจำตัวพวกมีรถตู้คันละ 7-8 ล้านนี่ ไม่รู้หรอกว่าเวลาลำบากนี่เป็นอย่างไรเพราะ ในอดีตอาจจะเคยลำบากแต่ตอนนี้สบายแล้วนี่ แต่คนที่เขายังลำบากอยู่ไง ต้องช่วยเขาเรื่องนี้ดังนั้นนโยบายเรื่องนี้นะครับ จะต้องผลักดันทำให้สำเร็จให้ได้ ไม่ว่าจะมีเจ้าสัวมาขวาง ต้องเอาให้สำเร็จให้ได้ และจะเป็นบทพิสูจน์เลย ว่านายกรัฐมนตรีชื่อเศรษฐานั้นมันเป็นแค่หุ่นเชิด หรือมันเป็นตัวจริง นี่ผลประโยชน์ของพี่น้องประชาชนทั้งนั้น นอกจากนั้นแล้วนี่ ไอ้เรื่องที่เถียงกัน ว่ากระทรวงคมนาคมเนี่ยมาอยู่พรรคเพื่อไทย กระทรวงมหาดไทยต้องไปอยู่ภูมิใจไทยก็เพราะมันทะเลาะกันเรื่องผลประโยชน์เรื่องรถไฟฟ้านี่ ที่มันมีปัญหากันระหว่างเจ้าสัวกับ รัฐมนตรีที่อยู่พรรคภูมิใจไทยจนต้องมาเคลียร์กันใหม่ เพื่อไทยยอมเสีย กระทรวงมหาดไทย ให้ภูมิใจไทยไปเพื่อตัวเองจะเอาคมนาคมมาเพื่อที่จะสนองความต้องการของเจ้าสัวรถไฟฟ้า สนองความต้องการของเจ้าสัวรถไฟฟ้าก็คือ อะไรครับ ให้ค่าโดยสารมันแพงอย่างนี้เหรอ ไม่ได้ เมื่อคุณได้กระทรวงคมนาคมมาแล้วคุณกำกับดูแลเรื่องนี้แล้วคุณต้องลดราคา ตั๋วค่าโดยสารลงให้ประชาชนตามที่คุณรับปากไว้ นี่คือสิ่งที่เราจะต้องจัดการกันนับตั้งแต่วันที่ 11 กันยายนนี่อีกไม่กี่วัน เริ่ม และเรื่องนี้จะเป็นเรื่องที่ต้องรณรงค์ ให้ทุกคนนี่ครับร่วมกันกดดันไปที่เศรษฐาทวีสิน และให้ทุกคนนี่ร่วมกันกดดันไปที่ปปช.นี่เอารัฐมนตรีชื่อสุริยะนี่ออกไปสักทีนึง เรื่องทุจริต ซื้อเครื่องบินเครื่องยนต์โรลส์รอยซ์การบินไทยเนี่ย คณะกรรมการเขาสอบแล้วว่ามันมีมูล คณะกรรมการปปช.ต้องลงมติสักทีสิครับ กรรมการเขาสอบแล้วเนี่ยอนุกรรมการที่ตั้งขึ้น บอกว่ามีมูลหลายปีแล้วนี่ทำอะไรอยู่ ทำไมไม่ชี้สักที ดังนั้น ต้องกดดันสองเรื่อง นี่คือสิ่งที่จะต้องบอกพี่น้องประชาชน ส่วนนี้เรื่องหนึ่งเป็นเรื่องขอแถมนะครับ เรื่องนี้กินชักไม่ดี นี่ผมบอกว่าที่พูดเนี่ยคือผมจะตีปาหน้าใส่เลย มันมีข่าวว่ามีการไปตั้งบริษัทที่เกี่ยวข้องกับเทคโนโลยีดิจิตอล หรือพวกทำบล็อกเชนทั้งหลายเนี่ย ไปตั้งบริษัทรอไว้แล้ว เรื่องนี้คนที่เปิดเผย ที่ชัดเจนที่สุดก็มีคุณชูวิทย์กมลวิศิษฎ์คนหนึ่งพูด แล้วก็อีกหลายคนก็พูด